ไปทางไหนต่อนี่
เห็นกุ้งให้กุ้งยังที่เห็นพระพุทธเจ้าได้ข่อยได้
ฮะ
เนาะไปสัมมาสัมพุทธเจ้าเพิ่นตรัสรู้ในร่มต้นโพนะ
เนาะ
บอกไป
นั่งสมาธิ
เห็นหมากไว้นี่ข่อยคิดแต่งแก้ววะ ดูดจวด
ข่อยเห็น
คือกัน
ตักกินรถ
ต้นไห้นี่
เห็นก็กิน
คอยคิดเห็น
ข่อยคิดเห็นแต่ เออนกเจ้านกเขานกหยังนั่นแหละมากินหมากไห้
มาเห็น
นกกระเว้าวะ
ส่วนคอยเนี่ยมาเห็นกองไห้อยู่ปากเซ่นี่ขี้นอดแต่ขี้เหล้าข่อย
ใช่
ต้มขี้เหล้าชั่วกงไห้ใส่กงไห้ แต่โค
ตบกินเอาชั่ว
ของหน้ามันต้องมาทำ สรุปคือไปใช้ต่อหอ
ไงบัด
ไปพุ่นมาไปพี่
ใกล้ถึงเวลาเดินทางกันได้ที
นาฬิกา
ไกลไปได้
หมอเลยเนาะ
โอ้ตอนเที่ยงเลยนี่พี่น้องเอ้ย
ใช้อ่ะนะ กดคลิปบ่
เอ้า
เปิดเปิดตะกล้องค่อยเปิดเลย
ว้า
โดยสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้เห็นว่า
บ่ได้สอได้ตะกล้องผมบ่ได้นับได้
เห็นว่าอยู่ทินก็เห็น
ชอบลอยนี่นี่
เออบ่
ว่าอยู่ทินก็เอาเลยดิเนาะ
ว่าย้ายอยู่ถิ่นแล้วอ้าปากบ่ได้รถ บ่ได้ว่า
ไป
มาเลยเลย
one two three เดี๋ยวว่าหนึ่งสองสามบ่ได้
เออ
ปากมาเด้อ เจ้าจะว่าอย่างเรื่องของเจ้า
อ่ะ
ไป
ใส่รถ
ปล่อยธรรมชาติเลย
ธรรมชาติธรรมชาติดีๆ
ได้
อ่าพี่ <laughs> ไม่มีการปรุงแต่งอย่างเลยนะ
เนาะ
อ่า
เอ อ
พี่น้องอยู่ไสเนาะตอนนี้เนาะ
ปรับปตท
ต่อ
ต้องพี่บอตูน
ฮะ
ไปจับไอ้ให้น้องเมฆมาพี่
มามามา
อ่าสิถามบอตูนกัน โดยเอาน้องเมฆ
ทำตัวจีนบ่
ต้องถามเจ้าทินได้ยกไปเพิ่น
ใจใจได้น้องหลานนี่
อืม
อยู่ปตทเมืองปากซอง
ปตทเมืองปากซองมีแห่งเดียวบ่น้อง
โดยมีบ่อนเดียว
อ๋อคล้ายๆคือชิโน่เฮาเนาะ
โดย
เมืองชิโน่เฮาพี่น้องเลย อืม แล้วบัดนี้เข้าไปพ้นก็ยับไปอีกคือเห็นอยู่บ่ใกล้ปากซีเพิ่นบ่
โดยคือสิใกล้ปากเซแน่
อ๋อ
แม่น ใกล้ๆสิเข้าตัวเมืองมีอีกบ่อนหนึ่ง
อืม
เป็นจุดใหญ่ๆเนาะว่าง่ายๆเนาะ
โดย
อืม มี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 ธนาคารไหมอาจารย์นะอยู่ชิโน่เฮายังบ่มีธนาคารเนาะ
มีอยู่บ่หมวกอีโม่งใช่
ฮะ
โคตร
ฮะ
คนธนาคาร
ตาย เจ้าแก
ที่ว่าจะนู่นจะรอ
เนาะ อ่าสิบ่ฮอดชิโน่แล้วเนาะ
โอ้ยคนแล้วก็ใส่ธงออกมาแล้วคุณ
อัน
ทะลุสารวัตรคุณ
มันมันนั่นอยู่บ่มันเดดไปจังเนาะอ่ะยับมาพี่นิดนึงจักมื้ออะไรเฮามาจำได้อยู่บ่
ลืมเลย
เพราะว่าน่าจะสี่มื้อนี่
โดนโพดได้นี่
สี่มื้อนี่สามคืนนะเนาะ
สามคืน
สามคืนสี่มื้อได้
สามคืนสี่มื้อ
เออเออเออพี่น้อง
อ่า ก็ชื่อหวนๆแล้วบัดนี้เนาะ
เออว่าจังสั้นแล้วพี่น้องเลย
อยากเพลง
อยากไกลจากเจ้าเวลานั่นมันไล่มากคือเพิ่นว่าแล้ว
โอ้ยค่อยเงียงได้พี่น้องเลย
อืม
เอ้าเนาะคือสิอ่าบ่เตียงก็ อ่าสิมาแจ้งพี่แจ้งน้องเลยพี่น้องคืออย่างที่บ่จันบ่บุญก็เกินไปแล้วแหละเนาะ
เลย
เกินไปแล้วพี่น้องคุยกันตั้งแต่เมื่อคืนว่า อ่าทั้งบ่เตียงนี่พอดี เมื่อคืนตอนแรงเลยพี่น้องตอนแรงออกมาจากบ้านน้องเมฆกันแหละ อ่าแม่ป้าเพิ่นเนาะเพิ่นฝากเงินมาให้บ่เตียง ให้พาน้องเมฆไปเฮ็ดพาสปอร์ตไว้นี่ว่าซั่นจังใดก็ได้ลงมาบ้านแล้ว เพราะว่าเอกสงเอกสารก็อยู่บ้านเบิดนะพี่น้องเอ้ยอ่ามันก็ได้โอกาส นะอ่าป้าผู้ที่เพิ่นฝากเงินมาให้ อ่าทั้งอันน่ะน้องเมฆแล้วก็กับบ่าวตูนตอนที่พาน้องหมูไป พุ่นแหละอ่านั่นแหละคนละ ห้าพัน นั่นแหละเนาะเพิ่นฝากมา โดยเพิ่นฝากมาให้น้องเมฆ อ่าเฮ็ดพาสปอร์ตพี่น้องเอ้ยบัดนี้อ่าบ่เตียงก็เลย อ่าทางบ่าวจันทร์กับบ่าวบุญซองบุญนี่ฮะอ่ามีงานทางนั้นเนาะอ่าต้องต้อง อ่ากลับไปช้า
โทรศัพท์เข้าว่าโทรศัพท์เข้า ตอกก่อน
โอเคโอเค ใช่แล้วบัดนี้
โอ้เมียสดมา
เมียสดมา
เป็นยัง
ตอนก็ว่าสิเก็บงานทั้งพุ่นเนาะ
จักว่าอยากได้ของฝากจัก
เห็นว่าอยู่เลย
เมื่อเด้อเมื่อชื่อข้าวใหญ่เมื่อฝากเด้อ
ข้าวนาไซ
ข้าวนาไซแล้วก็ปิ้งไก่นะปุง
อ๋อ
เหล้าขาวเมืองโค้งเมื่อนั้นก็ป้อนเกี่ยวกันเลยเบลงฮะ
สารวงอยู่หันก่อน
บงอยู่หน้าห้านนั่นก่อนจังเข้าเฮือน
แล้วพี่น้องเฮ้ย เนาะ
โดยทั้งบาบุญเนาะบาบุญสองบุญใช่บาบุญบุญนะ
ไปทำธุระนัดอยู่
โอ้
เด็กเงี้ยเฮีย
จากลากัน
แบบว่า มาที่นะอยากผัก
โอ้ยคอยว่ามันไลฟ์ฝากแล้วล่ะ อ่า
ไว้เพราะว่าพอได้มีตัวอันรุ่นลูกรุ่นหลานไอ้ ปากช่องเรียนดาวนะป้าขี้กูได้ป่ะสัตว์
โอ้
เจ้าอย่างว่าไปเล่นบ่
เรียนยุคเคยออกมากิน
โอ้ยเนาะ
สบายดี
กินมาบ้านป่าก็ได้เนาะ พี่น้องเลย มีเจ้ากะสิครับบ่เจ้ากะ
โอ้ยมัน ผมนี่นี่
ไม่ยังนะ
ยังไงนี่
สีขาว เฮ้ย น้องเมฆหุ่น ทีมเจ้า
บอกชี้ได้บ่เลย
เบิ่ง
โอ้ ทีมเจ้าเราอะ
ดำเบิดเลย
ใช่แค่นี้
บ่ได้นัด
บ่บ่ได้นัดได้ว่าจะได้นี่นะ
ข้างนอกข้างนอกเพิ่นนี่
แบ่งกัน
มื้อเช้านี่ออกมาอาบน้ำไปออกมาก่อนคอยอาบน้ำอยู่บูนอกเพิ่นนี่ยังคือเจ้าเห็นนั่นแหละ
นี่นะนี่พี่น้องเบิ่งนะ
เออเบิ่งรถ
บ่ได้ นัดหมายกันเลยได้นี่
บ่ได้นัดได้
ดำอยู่ข่าวไป
ลำอยู่เข้าไป
โอ้ย
ลองเพิ่มตัวมา
มาดูเถอะ
เอารับโทรศัพท์ก่อนซั่น เอาต่อเอาบัดนี้
เนาะบ่ได้นัดได้หมายได้หาก็เห็นเนี่ยพี่น้องเอ้ย
โดย
เออ
บ่มักไปเป็นคนมักส่วนตัวเลยป่ะจ๊ะ
แม่เป็นมาเตียงมัน
เอ่อในบัตรมาบัตรมาเจอน้องเพิ่นก็มักอีก อ่ามักสีดำนะ
ส่วนลายข่อยขาว เอากับดำนี่แหละขาวกัน
เออกับประมาณนี้แหละ
ส่วนลายน่ะขาว
กะที่ชองชามือผ่านมาข่อยก็ใช้สูขาวเนาะทางในข่อยใช้ขาวแต่ใช้นอกทางดำถือแต่บัดนี้มันมันเบิดแล้ว
เบิด
มันเบิด
ลำคือกัน
เออเบิดตัวขาวน่ะเหลือสุดท้ายแล้วนี่
สุดท้าย
ใช่คือกัน
อันยังเสือปลากระป๋องติดรถตัวนึงนี่สิเอาใช้ได้บืนนี่แต่ว่านั่นก็ได้ ทางเบิ้งคำนั่นก็สิหาเลาะชื่อไม้บ่เลย
กับส่งหนึ่งเบิดแล้วนี่ ตัวเดียวนี่สองมือนี่แหละ
ส่งตัวเรียงไปมาบ่ได้
บ่เป็นหยังเข้าห้องน้ำแล้วก็ลูบ
ตัวไหนกี่มดตึก
ลูบมาทางลูบก็ได้แล้วก็วินพัดโป้ใช่ ว่าเราก็หามเฮ็ดไปชี้ได้บ่หาม
เอาเรื่องนี้บ่ล่ะ
โอ้
โอ้ทางออกมีนี่เนาะ
บ่แล้วขุดบาทคนให้จอดอยู่ลุ่มบ่ได้รถ ขุดบาทคนคนย่างเท่านั้น
เปิ้นเปิ้น
อย่าได้ข่อยกับเจ้าถิ่นข่อยอยู่นี่ จะเบิ่งกว่านี่จะเบิ่ง
เออ
อ่า เจ้าสิพอรามบ่พี่น้องเอ้ย เนาะ นกเจ้านกย่างสิกลับ
กะเว้าอยู่ต่อ
นกกาเว้านี่อยู่ต่อ ดำเด้
มันดำเด้นกกะเว้าเนาะ
ดำอ่าขาวไปดำอยู่
ไปดำอยู่เป็นอะไร
คือเห็นเพลงนี้เราได้ปล่อยก็ได้คำว่า
อีกแล้วบ่
ลานี่
เอา
ลาหา นวลนางอย่าเผาเปลี่ยนใจ
สาวบ้านดงดอกไม้
นี่โมเมนต์
งานปีใหม่
นี่สาวพี่เด้นี่เนาะพี่น้อง
ปากซอง
ซอง
ปากซองพี่เด้พี่น้องเลย
เพลงยังอยากเกี่ยวกับปากซอง
ปากซองพื้นแผ่นดินค่ำเลย
เนี่ยอย่าอะไร
โดย
อย่า
ดำ
จังหน่อยมึงดูห่ะ
พอได้ซ้ำนี่
โอ้ยกำลังชีไปได้ดี
อืม
เนาะ
นะมีแต่นี่ได้สาวบาทนี่ขั้นตอนแรก อยากนำเสนออย่างก่อนให้ให้กลับบ่ จังได เนาะมียังอีบ่ยังทางไปบ่ฮอดจอดถึงนะ
ตัวขึ้น
สี
โดย
ช่วยๆแล้วเดี๋ยวนี้นะพี่น้อง
โดยที่ว่า
ที่ว่าอวยได้ได้เนาะ แล้วก็เที่ยง
ตั้งตั้งลุงก็น้องเคยตั้งพ่องแฝงกันได้เนาะน้องเคยวาดนี่ว่ารือปกรณ์วะ
วาดนี่แหละ
ไม่ได้มีหยังดอก
โรเล็กผู้ใด
เลิกเฮ็ดเสือ
โรเล็ก
เพราะอันนี้เป็นรุ่นรุ่นรุ่นฝั่งเลย
ฝั่งเข็ม
ฝั่งฝั่งซิป ฝั่งฝั่งซิปไปอยู่ในวะ
สิสั่นจะเลื่อนเองเลย
อ่ะบอกทางง่ายเพิ่นก็ได้
โดยยังยังอีกบอนหนึ่งที่ว่าขึ้นชื่อในเมืองปากซองนะที่ว่า
ต้องมาเนาะ
โดยที่ว่ามันเป็นกระแสอยู่ ก็คือสวนผักออร์แกนิก โดย
หู้หู้บ่เนาะ คำว่าออร์แกนิกนี่ย่อมาจากไง
ย่อมาจาก ปลอดสารพิษนี่แหละ
เป็นบ่ อันนี้ข้างในบ่นี่นะ
โดยมันก็มีลายอยู่
ค่อยก็ได้เนาะออร์แกนิก
ออร์แกนิก
ออร์แกนิกนี่คือแบบว่า
แต่กะเฮาก็ฮู้แต่ว่ามันปลอดสารพิษอ่ะนะ คำว่าออร์แกนิกนี่คือบ่มีสารเคมี
โดย
คือปลอดภัยหั่นนะ อ่าแต่ว่าแต่ว่ามันจะให้ใช้คำถือเป๊ะเลยนะ อ่าออร์แกนิกก็คือคือ
พักอีก
ทำมาวุ้นนี่
อ่าระดับแบบ ระดับหนึ่ง
บ่บ่บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวมันบ่แม่นคำว่าออร์แกนิกนี่คือคือมัน พวกที่ปุ๋ยพวกยาเป็นเคมีนี่ห้ามเอาเข้าด้วยนะห้ามฉีดห้ามหยังได้นะ ไม่ได้ใส่แบบพุ่นกี่ง่วงกี่คุ้ยธรรมดานี่นะ อ่า นี่บ่เตียงบ่ฮู้อยู่เรื่องเรื่องการเกษตรพวกนี้นะแต่ว่าจะอยากใส่คำถึกปักเลยนะ
พักมียี่ห้อ
บอกไปว่า ออร์แกนิก ทั้งหมดทั้งมวลอยู่ในหันเลย อนี่มัน รวมเนาะ
อ๋อ
นิกนี่มันย่อมาจากเลยว่า งามนะ
อืม
คิดพักไปก็ได้
งามบัดเนาะ
งามคอมเมนต์เราบอกเนี่ย
มันเราติดมาแต่เชฟโปนพอได้อ๋อ งานอันแถวจัดแถวอ๋อ คือยาน เออแล้วจำมาแต่พูดเนาะ แต่ว่าปลอดสารพิษเนาะ
นี่นี่เอาพวกพูดถึงเนาะ
แต่หู้ว่าปลอดสารพิษคำว่าออร์แกนิกนี่คือปลอดสารพิษ
โดย
อ่าเนาะบ่มีเคมีแหละอ่าคือว่าผักนี่เขากินกินดิบกะโอ้เนาะ ชื่อมาผักทั้งลูกทั้งทั้งลูกทั้งเมียก็ได้นะอาจารย์ เอ้ามันบ่ได้มีในส่วนเราจะไปซื้อในตลาดนี่มีแต่ยาทั้งนั้นได้
ครบสุดเลย
เออ
ขายก็มีบ่
โดยขายกัน
เอาผลต้องเฮ็ดขายอยู่แล้ว ใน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 ซีพีชิโน่เฮาเด้ซีพีหมูสดนั่นเด้ อ่าเพิ่นก็เอามาตอนนี้แล้วเพิ่นว่านะนี่นะชื่ออยู่หั่นน่ะนะ
ไปหอดสวนเพิ่นก็ต้องซื้อแล้วเนาะ
อืมนั่นแหละ
ฝากลูกฝากเต้าฝากพ่อฝากพ่อฝากพี่ฝากน้องเป็นไง แต่ก็เบิ่งก่อนว่าซื้อมาซื้อลาสิ่งใดเนาะ
เบิ่งเงินเบิ่งคำแน่เนาะ
คำซื้อเล็กน้อยเพราะเป็นของต้อนนะ
โดย
เป็นเชื่อมีของฝากกับพ่อเป็นอะไร
พอเตียงกับพังเบิ่งช่วงซัมเมอร์นี่แหละพี่น้องเฮ็ดนั่นน่ะให้น้องเพิ่นนี่แล้วก็สิเดินทางกลับแหละเพราะว่ามันก็ล่วงเลยมาหลายมื้อแล้วก็ อ่าอ่ากระเทินได้มาแล้วนะพอดีป้าเพิ่นฝากมาเงินมาเลยก็สิอยู่อันนี้ เดินเรื่องให้น้องเพิ่นก่อนพี่น้องเลยพอก็สิกลับมันก็ร่อยรอคือกันนะเบิ่งสังเกตเบิ่งก็แต่ละคนนี่ก็รองเท้าก็คู่เดียว
มันก็มีบริษัทพาสปอร์ตเนาะ
แม่นมีเบิดแล้ว
แต่น้องเมฆยังมีเนาะ
แม่นแม่นนี่ก็น้องเมฆ
เป็นอะไรไปนี่ก็ได้
แต่มันต้องได้ไปอยู่แล้วนะฝั่งไทยนี่ต้องได้ไปอยู่แล้วเพิ่นก็ได้ นี่แหละอ่าเพิ่นอีตนทั้งน้องเพิ่นเนาะก็ได้ อ่าบ่มีหยังน้ำมูว่าซั่นไปก็ย่าน อ่าถึกกักถึกผูกมาก็ยากว่าซั่นพี่น้องเนาะ
เสียเวลาเฮานี่แหละ
แม่น
มีไว้ดีแล้ว
แม่น แต่บ่ฮู้ว่าอยู่พี่นี่สิเฮ็ดง่ายเฮ็ดยากซำใดพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว จังไปถามเบิ่งตัวจริงนํกันเนาะอ่าพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไป ต้องเข้าไปที่สำนักงานต้องไปเฮ็ดอยู่ไสน้องอยู่พี่
อยู่สำนักงานเมืองปากเซ
ปอ ต้องสัตว์ต้องพุ่นอีกเด้เนาะ คือบ้านเฮาลงสวรรณเขตพุ่นนะคำว่าอะไรกัน
โดย
เออต้องไปเฮ็ดอยู่ในตัวเมืองตัว นครพี่น้องเนาะอยู่ใน
นครปากเซ
นครบ้านเฮากับนครไกรสอน อ่าต้องไปเฮ็ดอยู่ อ่าเพิ่นเอิ้นแขวง เนาะใครอยู่พุ่นก็ห้องหมอแขวงถ้าเป็นห้องหมอก็ได้ จุดจุดใหญ่พี่น้องเลย อ่ามีแต่อ่าเดี๋ยว หลังจากอ่าพี่น้องเลยเฮาอันน่ะ ออกจากนี่แล้วก็สิไปอันน่ะเข้าไปทางบ้านอ่าน้องเมฆก็ให้ทั้งพ่อทั้งแม่เพิ่นปรึกษากันเบิ่งแล้วถามเบิ่งราคมราคาเดี๋ยวจังใดๆก็จังว่ากันอีกเทื่อนึงแต่ว่า อ่าคลิปนี้เฮาก็สิมาแจ้งพี่แจ้งน้องเนาะ อ่าสำหรับอันน่ะทางทีมงานเฮาสาม คนสิได้อยู่สามคนสิได้กลับมากันหกคนพี่น้องเอ้ย อ่าก็สิได้กลับสามเรือสาม เนาะ อ่าเพราะว่าภารกิจส่วนใหญ่ก็บรรลุเป้าหมายปึ๊ดเลยพี่น้อง
โดย
อ่ารอบนี้ถือว่าประสบผลสำเร็จเนาะทางทีมงานเราลงมานี่ก็เบาบุญสารวัน
โดย
เนาะอ่าแต่ว่าจะเสียน้อยนึงอยากอยากมืดน้อยนึงพี่น้องเอ้ยบ่เห็นวิวทิวทัศน์ปานใด เนาะแต่ก็บรรลุเป้าหมายได้ อ่าเจอ อ่าทั้งพ่อทั้งแม่เนาะน้องนุ่งฮอดเฮือนถึงซานยังปลอดภัย
โดย
อ่าไฮไลท์สำคัญเลยก็คือบ่ตูนนั่นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ
ภารกิจสูงสุดเนาะ
อ่าภารกิจที่ว่าเขาตั้งเป้าหมายพากันมาตั้งแต่วอร์มกันตั้งแต่
รายเดือน
ไปขอนแก่น ตั้งแต่รุ่นพาน้องมูไปผ่าตัดครั้งแรกพุ่นแหละพี่น้องก็ หลังจากหันกันมาก็ตามหาก็คือคือโคมอยู่แล้วก็ อ่าได้นะฮู้ข่าวว่าเพิ่นลงมาอยู่พี่แต่ก็เฮาก็โจะโจะไว้ก่อนเพราะว่างานเฮาก็หลายเด้เฮาก็ต้องเบิ่งงานเบิ่งการเฮาก่อน
โดย
แต่ก็พอมีช่องโหว่ช่องว่างน้อยนึงพี่น้องในช่วงนี้ก็บ่ทั้งบ่เตียงเองก็บ่ค่อยมีงานเก็บปานใดก็เลยอ่าประสานงานกันแล้วก็ ลงมาหาเราจนเจอพี่น้องบุกจนพุ่นแหละส่วนมันต้นเรา เนาะอ่า
ค่อยว่า พูดมีงานเก็บพี่น้องเชฟปูน
อืมแม่นแล้ว
สร้างเพิ่นโทรมาทุกข่อยแต่หกโมงเช้าพู้น
อ่า
มาแล้วบ่นัดเพิ่นวันที่สิบเก้านะมื้อก่อนนะพี่น้อง แต่ว่าคือสิได้เลื่อนบาด
เออ เออ
เพราะว่าเฮือนมันแล้วบ่ได้เด้เพิ่นก็อยากได้เงินได้คำได้ค่าจ้างแล้วบาดนี้
ไปเอาเงินไปจ่ายเพิ่น
แม่น
อ่าตัวนั้นได้โทรเล็งเนาะ
แม่น
อ่า
แล้วเด้อโดอ้ายเอ้ยเราว่าคำบ่มาง่ายนี่เขาสิเชกนางงัวเข้าห้องเลยเด้ว่าซั่น
อ่า อ่า อืมเช็คหนึ่งว่าก็ซ่องใครจุกพยันกับไฟแล้วขีดจะเฮือนน้ำมุนปุ้ยหัน
บ่ได้เด้แบบ
เอา เอาเห็ดเดือนแล้วบ่ได้เงินนะบ่จัน
นี่เนาะ
เอาอีดีได้เป็นเนาะเป็น
บ่ บ่ค่อยจ่ายแล้วครึ่งหนึงแล้ว
อ่าใครอยู่ฉันยังพอทุเลาอยู่
แม่น
อย่างน้อยแล้วก็ตัดเฉาตัดหยังมันออกก็ซื้อ
ครึ่งหนึ่งว่ะ
เอาครึ่งหนึ่งเนี่ยแบ่งครึ่งว่า เอาพี่น้องเนาะก็บ่เตียงก็ถามว่าบ่มีบ่บ่มีเลยบ่ก็อ่ามีอยู่เฮือนน้องสันไลหั่นแหละสาวสันไลเฮ็ดเฮือนในลาวพี่น้องแต่ว่าก็ ยังสิโจะๆไว้ก่อนแหละเพราะว่าตัวนี้เฮาก็ โดนนี่ลีเพื่อสิได้ลงมาพี่น้องเอ้ยมันโอกาสหาโอกาสยากก็เลยอ่าในเมื่อมันอ่าแม่ป้าเพิ่นฝากเงินมาก็เฮ็ดให้น้องเพิ่นให้มันแล้วซะน้องสิให้ทางบ่จันบ่บุญสองบุญกลับก่อนเพราะว่าอ่าทั้งเบิดทั้งมวลกับภารกิจก็บรรลุเป้าหมายสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยเรียบร้อยเนาะอ่าตัวต่อมาที่สามก็น้องมิก เพราะฉะนั้นพี่น้องไอ้ที่พี่น้องรอคอยติดตามกันมาตลอดก็คือ อ่าสามคนเลยลาวใต้มารอบนี้พี่น้องไงน้องมี่ก็เห็นกันไปสดๆร้อนๆอ่ามือ เมื่อคืนตอนแรงบ้านนี่พี่น้องเนาะหลายคู่หลายคนก็สม ป้าป้าวิวทิวทัศน์เนาะบรรยากาศน่าอยู่ ว่าซั่นแม่นปักซุ่มซุ่มเย็น พี่น้องเฮือนกำลังใหญ่ ไม่ธรรมดานะเนี่ยว่าซั่นน้องมีกันหลายคู่หลายคนหน่อย
มีแต่เช็ดที่มาสามคนตามหานี่นะ
มีแต่เตาเก้นี่บ่ตู้นี่ก็สดๆร้อนๆเมื่อคืนนี่ อันเจ้าแล่นขึ้นรถอันค่อยว่าพี่โพงไล่นะ อ๋อพ่อกับแม่แล้วโทรมา บ่เอาก็ต้องเอาในลูกไอ้ดินนี่นะว่า เจ้าผู้อยากได้ดินก็มาขายเอาเงินเอาเมื่อเหรอ จะเอาดินให้ได้ เออที่ยกดินให้บ่ตูน
ไปนะ เป็นคัดมันเจ้าบ่อยากได้
มานํกันเนาะ
ปล่อยบุกเข้าไปแล้วตีตาเข้าสิ คุณ
จะจะขี่รถจักรบ่หรือรถใหญ่ รถใหญ่
ตีตาแล้วมันพ้นเนาะ
เอ้ยเอาเอาพี่น้องเลยเนาะกะ ถือว่าบรรลุเป้าหมายเบิดแล้วรอบนี้ก็ถือว่าว่าไงสิ่งจุดสำคัญสำคัญก็คือเฮาอ่ะนะไปกันเบิดแล้วเนาะมีแต่ที่เหลือก็แม่น ธุระป้าปางมีแต่น้องมี่ก็ซื้อตั้งบ่เตียงอยู่กับบ่ตูนก็ได้มันก็บ่ได้ยังใส่คนยัง ยังมากมายหรอกพี่น้องเลยมัน
แดนเรื่องเลย
แดนเรื่องเนาะมีแต่ แม่นที่ให้ทั้งน้องเมฆกับพี่น้องทั้งพ่อแม่ทั้งนี้แหละพอเพิ่นสิฮู้เด้พี่น้องเฮาก็บ่ฮู้คือเก่าว่าต้องไปเล่นอยู่ไสอยู่ไสเนาะแม่นมีแต่เฮาก็มีรถแล้วก็พาไปแค่นั้นแหละ พี่น้องเอ้ยมันก็เฮาต้องสิ่งสำคัญสุดเฮาสิไปไสก็อย่าเฮาสิเฮ็ดหยังก็อย่า อ่ายืนหนึ่งของเฮาก็คือเว้ากันมาตลอดก็คือ งานการต้องมาก่อนเนาะเพราะฉะนั้นทั้ง บ่าวจันทร์บ่าวบุญนี่ก็
แบ่งกันไป
แม่นกลับไป อ่าประสานต่อเรื่องงานเฮาพี่น้องเอ้ยสายบุญเฮาคือเก่าหั่นแหละเนาะ อ่าทิ่มไปหึงมันก็พี่น้องเอ้ย เบียกบ่แล่นมันก็ อ่ามันบ่มีคุณภาพในทีมงานเฮาเนาะต้องแบ่งหน้าที่กันเฮ็ดถูกต้องที่สุดแล้วแหละพี่น้องเอ้ย ไปสมาโค้งๆท้ายๆนี่ก็สิมอบเงินให้ทั้ง น้องมีก่อนพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเด้อแป๊บหนึงเด้อ มาพี่น้องเอ้ยเนาะ เช็ดข่อยบาทนี่ ลืมบริกดเงินได้
เงินเบิด
อยู่พี่เขาจะชิดกดอยู่ใส่เนาะเพิ่นโอนมาเป็นเงินบาทได้พี่น้องเลย
ตู้เนาะ
มีมีบ่บ่ตู้ ยืมนึกว่า
คือว่าสิได้ขายดินใหม่ๆบ่
ฮะเอ้าเพิ่นสิได้ขายดิน หรือน้ำบ่บุญมีบ่ใช่
ขาอ่อน
บ่จันมีบ่ใช่ ฮะ แต่ว่าเจ้าสิเดินทาง
มีอยู่บ่ บ่ตูนเลขเช่านี้แล้วข่อย
เพิ่นเพิ่นเพิ่นข่อยยังว่าเจ้าเดินทางเลย
เอาเอาน้ำคำว่าบตูนมีกับน้ำบตูนก็ได้อยู่ใกล้กันอยู่เดี๋ยวเจ้าเมื่อห่างกันหลายมือมักลืมก่อน
บ่ลืมอื่นลืมได้ลืมเรื่องนี้เลย
ลืมเงินเลย
ผิดกันเท่เลยลืมเรื่องนี้
อะไรก็บ่เจ็บ
เออเพิ่นฝากมาให้นะห้าพันยืมอีกสี่พันก็ได้ ยังอยู่ในบัญชีพุ่นแหละพี่น้องท่านได้กดออกเนาะ
ก็เบิดตูดพอดี
มียังไงนะ
เกี่ยงตับไปจ้ะ
บ่
เหลือแต่ สองหมื่นกีบ เป็นยังใช่ก่อน
อ่ะน้องมิกมายืนอยู่พี่ชายชุดดำเขานี่อ่ะพี่น้องเลยเนาะ
โดย
บาร์เซโลนาได้ก่อนนะ
เนาะ
เออ ปารีสบ่บาร์เซโลนาก่อน
อ่าอันนี้อันน่ะเป็น
ตะกี้เมสซี่อยู่เด้
ข้าวนะเฮ้ยไปข้าวนะชุดบอลชุดบอลนะมามาพี่ก่อนนะ
คนละเรื่อง
อ่าเนาะอันน่ะ เป็นเงินของแม่ป้าอ่ายิงเด้อ
โดย
อ่าอยู่ทางพุ่นแหละต่างประเทศคือเก่าผู้ที่เพิ่นฝากมาให้อ้ายซื้อซื้อเกิบซื้อรองเท้าให้น้องอยู่ตอนอยู่ไทยนั่นแหละ
โดย
เพิ่นจะให้น้องมีพาสปอร์ตน้ำมูว่าซั่นก็เลยเพิ่นฝากเงินมาให้เดี๋ยวไปเล่นเรื่องมันก่อนถ้ามันบ่พอจังใดก็ อ่าเพิ่นจังสิโอนมาเพิ่มให้นะ
โดยโดย
เนาะ ฝากขอบคุณขอบคุณทางแม่ป้าเพิ่นนี่เด้อเนาะเพิ่นเบิ่งอยู่หั่นน้องละแม่ป้ายิงเด้อ
ยิงยิงบ่
แม่น
โดยก็ขอกราบขอบคุณขอบคุณทั้งแม่ป้ายิงยิงหลายๆเด้อที่ว่าฝากเงินมาให้น้องให้ได้เฮ็ดพาสปอร์ตเนาะในครั้งนี้ก็ขอให้แม่มีแต่ความสุขกายสบายใจ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกสิ่งทุกประการเด้อสาธุ
โดย อ่าไปชาบันนี้เนาะ พอแล้วก็ไปบ่บ่กินกาแฟกันยังก่อนบ่เฮ้ย
เพิ่มพลังก่อน
มาเพิ่มเลยได้
แล้ว
ใส่ตอนไหนน่ะ
ตอนออกมา
ต้มผลบด
ยอแล้ว สมซื่อหรือน้
ำกาแฟ
เฮียงก็บ้านพัก
เทวดา ผู้เทวดา
ผู้เทวดา
บ้านผู้เทวดา
บ้านพัก
บ้าน
โรงแรม
โรงแรม
ผู้เทวดา
เป็นโรงแรมขึ้นชื่อเลยมันมีในคำขวัญอีกเลย
โอ้
มีกาแฟมีข้าวน้ำยกยอ
จังพ่อข่อยจังลืมตื่น เมื่อเช้านี่
มันอิ่มอิ่มทิพย์บ่
ฮะแม่น ได้นอนอยู่ห้องทิพย์ พี่น้องเลยเอาเทวดานี่มีแต่ทิพย์เบิดเลยนะ อ่าเพื่ออยากกินข้าวในนึกเอาก็อิ่มเลย เป็นทิพย์เด้ อ่าแต่ว่าก็มีไข่ดาวอยู่เนาะเช้าเนาะ
โดย
อาหารฝรั่งเนาะ
ฝรั่ง โจ๊ก
โดยโดยโดย อ่ะพี่น้องไงแต่ทางนั้นกับทางทีมงานเขาก็ขอตัวลาบัดนี้เนาะ อ่าพี่น้องไงท่านได้แยกดอกมามาแจ้ง
ไป
ประกาศ
ไปอันออร์แกนิกก่อนบอก
แจ้งบอกอ่า เอฟ ซี ก่อนโดยไป ไปสวนผักออร์แกนิกแล้วก็ แม่นแล้วก็ต้องเวะอ่าเอาก็ก็เวะ
พี่น้องเลย
หาทั้งพ่อแม่น้องมี่อะไรเนาะเนี่ยก็ต้องบอกต้องลาเพิ่นเนาะที่ไป
เนาะไปลามาไหวแล้ว
แม่แม่เนาะพี่น้องเลย
ใหญ่ใช่ซอยเดินทาง
แล้วก็อ่าเดี๋ยวสิโค้งๆมือทางนั้นบ่รอบนี้สิ
นาปง
ข้าวนาไซ
ข้าวนาปงระบาดนี่
โอเคพี่น้องเลยจังใดก็ทางอ่า เฮาก็สิขอจบคลิปไปก่อนเนาะก็สิพากันไปเบิ่งสวนผักสวนหญ้าแล้วก็ไปบ้านน้องเมฆทั้งอ่าบ่าวจันบ่าวบุญชองบุญก็สิกลับทั้งบ่าวเตียงกับบ่าวตูนน้องเมฆก็สิอยู่ต่ออ่าก็บ่ฮู้ว่าสิจักมื้อพี่น้องเอ้ยเดินเรื่องอิหยังแล้วก็สิกลับตามหลังเนาะพี่น้องเนาะเอาจังใดก็ขอให้ทั้งหมู่ผู้เดินทางก็เดินทางปลอดภัยฮอดเฮือนถึงชานโดยสวัสดิภาพเนาะ
เดินทางโดยสวัสดิภาพ
โดย
กันคือกันพี่น้อง
โดย
อยู่ดีมีแห้งเนาะไปกับไปดีมีไส้
เออจะไปทางเอ่อ หมึกเผานาไซบ่
ไปดีมีไส้
เออ
ไก่ซี่โครง
ไก่เชฟปง
คงจะโดน
เอาโอเคโอเคพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวจังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ก็มาแจ้งพี่แจ้งน้องพี่น้องเอ้ยอ่าเนาะก็ตามที่ว่าแหละพี่น้องเอ้ยอ่าไอ้ยังเกาะสโลแกนดำอยู่ข่าวไปเนาะ อ่ะพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ขอตัวจบคลิปลงอ่าอยู่นี่เลยเปิดอยู่นี่แล้วก็จบอยู่นี่เลยพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายเจอกันอยู่ปากซองคือเก่าพี่น้องเอ้ย
ให้มาให้ มาให้
โอ้โหโอ้ย ไม่ค่อย